ดีค่ะ วันนี้เมนูบ้านๆสำหรับคนชอบหอย ผัดหอยจุ๊บค่ะ มาค่ะ ตั้งหม้อแล้วก็ตำนะคะ มีประกอบด้วยหอมกระเทียมพริกตะไคร้แล้วเราก็ใส่เม็ดพริกไทยนะคะ เอาไปตำเป็นพริกไทยดำนะคะ เอาไปคั่วให้หอมๆเลยค่ะ เริ่มสุกละ เสร็จแล้วเราก็ใส่เป็นหอยจุ๊บหรือหอยขมนะคะ ได้มาจากตลาดตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแกะเรียบร้อยพร้อมทานเลยนะคะ ดูสิคะ ตัวใหญ่ๆอวบๆเลยค่ะวันนี้ คั่วต่อไปเลยนะคะ ให้รสชาติของพริกกับหอยของเราเข้ากัน เติมความเข้มข้นวันนี้เราใส่พริกเผาค่ะ พริกเผาใส่เข้าไปอีกหนึ่งช้อนโต๊ะเลยนะคะ ดูสิคะ เติมแห้งสักนิดนึง เติมน้ำสักหน่อยค่ะ เพื่อไม่ให้แห้งจนเกินไปนะคะ แล้วก็คั่วต่อเริ่มปรุงรสค่ะตามชอบ ใส่เป็นคนอร์นะคะ วันนี้เป็นคนอร์ผงเสร็จแล้วก็นี่เลยค่ะ น้ำมันหอยใส่ผัดหอยนะคะ เติมเข้าไปนะคะ ตามชอบได้เลยมากน้อยตามที่เราอยากใส่ได้เลยนะคะ ปรุงเพิ่มด้วยซอส ซอสถั่วเหลืองค่ะ แล้วก็เหยาะน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ ถ้าน้ำตาลนี้ใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เพราะจะออกรสหวานนิดนึง ผัดต่อไปเรื่อยๆเริ่มสุกแล้วค่ะ หอมมาก ตอนนี้ใส่เข้าไปเลยโหระพาค่ะ ใส่เยอะๆเลยนะคะ ยิ่งใส่เยอะก็จะทำให้ผัดหอยของเรานี่หอมกลุ่นน่ากินมากๆ เสร็จเรียบร้อยดูสิคะ เข้ากันและเตรียมจานมาเลยค่ะ ผัดหอยจุ๊บใส่ พริกเผาดูสิคะ ตักใส่จาน อุ๊ย หกนิดหน่อยค่ะ ทำต่อเลยค่ะ ตักต่อ ตักต่อ เยอะมากค่ะ เต็มถ้วย เต็มจานเลยนะคะ ทานได้หลายคนเลย ผัดหอยจุ๊บค่ะ